ประกันชีวิตแบบสะสมทรัพย์ แบบประกันออมทรัพย์ ยี่สิบทับสิบสี่ จากบริษัทเมืองไทยประกันชีวิต แบบประกันนี้เบี้ยประกันไม่สูง และผลตอบแทนดีมากๆอีกด้วยค่ะ ที่สำคัญยังสามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้สูงสุด หนึ่งแสน บาทค่ะ หลักเกณฑ์การรับประกันมีดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง อายุที่รับประกันคืออายุ สามสิบ วันถึงอายุ หกสิบห้า ปีค่ะ สอง จำนวนเงินเอาประกันหรือทุนประกันขั้นต่ำ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท สาม ระยะเวลาเอาประกันคือ ยี่สิบ ปี และระยะเวลาชำระเบี้ย สิบสี่ ปีค่ะ สี่ จ่ายคงที่ตลอดสัญญา และสุดท้ายค่ะ แบบประกันนี้ต้องพ่วงประกันอุบัติเหตุด้วยนะคะ เป็นเงื่อนไขที่บริษัทกำหนดค่ะ ส่วนของผลประโยชน์ความคุ้มครองของออมทรัพย์ ยี่สิบทับสิบสี่ เรามาดูจากรูปกราฟิกรูปนี้กันค่ะ การชำระเบี้ยทั้งหมด สิบสี่ ปี ตั้งแต่ปีที่ ศูนย์ ถึง สิบสาม และสัญญา ยี่สิบ ปี ความคุ้มครองมี สอง กรณีคือ เสียชีวิตระหว่างสัญญาจะได้รับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของทุนประกันชีวิต เช่นทำทุน หนึ่ง ล้าน เสียชีวิตปีไหนก็แล้วแต่เลย จะได้รับเงิน หนึ่ง ล้านบาทค่ะ และกรณีที่ สอง คือกรณีมีชีวิตอยู่จนครบสัญญา ยี่สิบ ปี จะได้รับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของทุนประกันชีวิตเช่นกันค่ะ และแบบประกันนี้อาจจะได้รับเงินปันผลด้วยนะคะ ซึ่งต้องทำความเข้าใจว่าปันผลนั้นขึ้นกับอัตราผลตอบแทนจากการลงทุน และการจัดสรรของบริษัทค่ะ อาจจะมีหรือไม่มีก็ได้ ต่างกับเงินคืนระหว่างสัญญานะคะ ที่กำหนดแน่นอนไว้ในกรมธรรม์แล้ว ดังนั้นไม่ควรคาดหวังผลตอบแทนจากเงินปันผลนะคะ สุดท้ายนี้มาดูตัวอย่างกันค่ะ ยกตัวอย่างผู้ชายอายุ สามสิบห้า ปีค่ะ ทำทุนประกันชีวิต สองแสนห้าหมื่น บาทค่ะ จ่ายเบี้ยประกันชีวิตปีละ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยหกสิบห้า บาท ส่งเบี้ยทั้งหมด สิบสี่ ปี รวมเป็นเงิน สองแสนเก้าพันห้าร้อยสิบ บาทค่ะ ความคุ้มครองที่จะได้รับคือ กรณีเสียชีวิตจะปีที่ หนึ่ง ปีที่ สอง หรือปีที่ ยี่สิบ ก็จะได้รับ สองแสนห้าหมื่น บาท ตามทุนประกันที่ทำไว้ค่ะ และกรณีที่อยู่จนครบ ยี่สิบ ปี จะได้รับเงินก้อน สองแสนห้าหมื่น บาทเช่นกันค่ะ ส่วนต่างที่ลูกค้าจะได้รับคือ สี่หมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ บาท และยังไม่รวมปันผลถ้ามีนะคะ หากสนใจแบบประกันนี้ติดต่อตัวแทนได้ทาง ไลน์ ไอ ดี แอท เอ จุด เอ็ม ที แอล ค่ะ